เฮ้ยมาสควิดเกมอีกแล้ว ง่ายๆยังกับเกมเด็กหนึ่งขวบเล่น ดีเข้าสู่สควิดเกม เฮ้ย เสียงใคร
ฉันเป็นผู้คุมพิงการ์ด ถ้าเธออยากเจอฉันน่ะเหรอไปเจอกันที่เก้าอี้เห็ดเลย
ยังไง พี่ปื้มผ่านเกมทั้งหมดมาแล้ว ไปดีกว่า ไปเล่นง่ายๆ เดี๋ยวก็ชนะอีกยินดีต้อนรับเข้าสู่สควิดเกมผู้เล่นสี่ห้าหกพร้อมไหมครับหมายเลขสี่ห้าหกพร้อมครับผมแต่วันนี้ยากเลยนะ โอ้โห พี่ปื้มผ่านมาหมดแล้วเกมอะไรก็ไม่รู้ ยินดีเข้า สู่เกมที่หนึ่งแกะน้ำตาล ง่ายมากที่สุดในโลก
แต่วันนี้บอกเลยว่ายากมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นเกมแกะน้ำตาลดาบ
เลยอยากแกะ
พิฆาตอสูร แต่อะไรผู้คุมพิงการ์ดอยากแกะด้วยใช่ไหมครับโอเคครับแต่ระหว่างที่เราแกะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยแตกไปสามอันไม่เป็นไร
จะพังแล้วนะ แกะ แล้วบอกเขา
ถ้าไม่แตกเพิ่มถือว่าไม่ผิดกติกานะครับ
น้องบอกเขาบอกว่าอยากได้อยากอยากได้ทันจิโร่พระเอก
ทันจิโร่ต้องแรนดอมครับอ่ะเป่ายิงฉุบเลยคนเลือกก่อนครับ
แต่ถ้าพี่ปื้มชนะเดี๋ยวปื้มเลือกให้น้องโปรด
โอเค one two
ยานดินเดียวปากกระเป๋ายิงจุบ
เรากระเป๋ายิง
อ้าว
อันนี้ของน้องโปรด
หงายครับเป็นตัวอะไรครับ
ทันจิโร่
ทันจิโร
เย่
เพื่อนๆเคยแกะน้ำตาลคือควิดเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับพี่ปื้มเลือก
เนสโกะ
เนซึโกะอีกสองตัวให้ดูหน่อยครับ
เอาแล้วเข็มเข็มเข็ม
นี่เป็นแมวเหมียว
เข็มเข็ม
ตัวตัวนี้เป็น อันนี้ชื่ออะไรนะ
อิโนสุเกะ
นี่นะครับเขาแตกระหว่างที่เราแกะนะ
นี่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 ผ่านอยู่
โอเคถือว่าผ่านอยู่หูแตกตรงนี้ถือว่าหักก่อนแกะนะแต่ตรงนี้ตรงนี้น้องโปรดต้องแกะตรงนี้เพิ่มนะครับอ่าพี่ปื้มครับโอ้พี่ปื้มเลือกที่ จะเลียเนซึโกะก่อนเลยครับ
พระเอกเขาก็เรียนนะ
โอเคครับโอ้โห นั่นเขาเรียกว่ากินแล้วเพราะว่าไม่ได้เลียแล้ว น้องโปรดเหลือตรงส่วนผมครับน้องโปรดแกะน้อยมาก
ผม
โอ้ อ้าว
หูขาด
ผ่านเลยหูแล้วหูนี้หักมาแต่ในถุงแล้ว
แล้วโปรดใช้วิธีการนะจิ้มรถไปแล้วก็หันเลย
เพื่อนๆอ๋อน้องโปรดงัดเลยใช่ไหมเพื่อนๆอ่า
ใช่ กดจิ้มแล้วก็มันหันเลย
อ่าต่อเลยครับสมบูรณ์ไหมครับ
แบบมือนะสมบูรณ์
เพื่อนๆให้ผ่านไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆฟังเพื่อนๆก่อนครับเพื่อนๆบอกให้
ชาน หัน
ผ่านครั บรอพี่ปื้มครับพี่ปื้มแกะเนซึโกะนะครับ
พี่ปื้มเคยสามเหลี่ยมหัก
อ่าวันนี้ ผู้แพ้จะต้องโดนไม้
โดดน้ำไม่ใช่โดดน้ำ
ไม้เรียว <laughs> อยากโดนน้ำกันอีกแล้วเหรอโอเคโอเค เดี๋ยวสั่งให้แม่เตรียมสระว่ายน้ำเลย
โอเค
อุ้ยอุ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วเคลื่อนแล้วน่ะ อย่าอย่ามืออย่ากดตรงนั้นน่ะ
เสี่ยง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 
โอ้พี่ปื้มบอกเสี่ยงครับยังไม่ได้นะขอขูดก่อนสักหน่อย
มา
มือจะต้องกดตรงไหนกดตรงนี้กับตรงนี้ไหมอ่า อึ๊บ
เดี๋ยว
อย่าไปหักโดนหัวเนซึโกะนะ
อืม
อือ
ขอกัดได้ไหม
กัดเลย อย่าไปกัดโดนหัวเนซึโกะนะ เฮ้ย เหมือนจะยากกว่า ทันจิโร่เยอะเลยน้ำปวดหัวเราะใส่เลยอะว้า
เฮ้ยได้อยู่
ได้
ได้อยู่นะ
ได้
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ได้นะได้นะ
เหมือนของพี่ปื้มเขาหนากว่านะ ใช่ปะ <laughs> น้องโปรบอกวันนี้ฉันผ่านแล้ว โอ้
ไม่หักครับไม่หัก
พี่ปื้ม พี่ปื้ม หัวใจลดหนึ่งดวง
กระโดดน้ำหลาดที่สามหลาดปลายหินไงพี่ปื้ม
พี่ปื้มไม่เคยเล่นแน่นอนใช่ไหมครับ
เคยอยู่แต่ไม่เคยเล่น
อ้าวเราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับโยนมาที่ ป้ายหลุมศพนะอ่าป้ายหลุมศพสควิดเกม
ไปเลยพี่เกม
ป้ายสควิดเกมเหมือนหลุมศพเลยอ่ะถ้าโดนแล้วล้มถือว่าชนะนะครับ อ้าวมาเยอะเกมโอ้โห ยังไม่ให้สัญญาณเลยครับ ครั้งที่หนึ่งพี่ปื้มไม่ผ่านนะครับน้องโปรด อุ้ย น้องโปรดยังไม่ได้ครับครั้งที่หนึ่งให้ห้าครั้งเลยครับ อย่ายากสำหรับเด็กเกินไปครับเอ้ยนิดเดียวอ่ะ พี่ปื้มครั้งที่สองแล้วยังไม่ผ่าน
มันก็ยังขึ้นไปอ่ะ
โอ้ยยังไม่ผ่าน อ้าวครั้งที่สามของพี่ปื้มโอกาสครั้งที่สามพี่ปื้มนะครับ หมายเลขสี่ห้าหก พี่ปื้มผ่านถ้าน้องโปรดไม่ผ่านน้องโปรดจะโดนตัดหัวใจนะครับ นี่ครับป้ายหลุมศพโอ้ย
ตัวจริง
หมายเลขสี่ห้าหกคือพระเอกเลยใช่ไหมครับอ่าน้องโปรดโอกาสอีกสองครั้งสุดท้ายครับ มาเลย โอ้ย <laughs> อยู่ตรงนี้นะ หนึ่งโอ้ย
เย้
นิดเดียวอ่ะเกมสุดท้าย ใครแพ้โดนลบหัวใจสองดวงเลยเกมที่สามเราจะต้องปั่นลูกข่างแบบนี้นะครับทางไหนก็ได้ครับที่ทางสะดวกนะทางนี้ก็ได้ เด็กๆสะดวกทางนี้ก็ปั่นได้แต่ เราจะต้องปั่นทั้งหมดห้าครั้ง โดยวิธีการจับเวลา โดยเก็บคะแนนรวมนะครับเขียนคะแนนตัวเองลงในกระดานนะครับหนึ่งสองสาม หยุดเมื่อไหร่ครับพ่อจะนับเป็นเวลาวินาทีนะครับ อ่าตอนนี้ห้าวิแล้วหกวิ เจ็ดวิแปดวิ เก้าวิสิบวิโอ้โหน้ำปวดนานมาก หยุด สิบสามพ่อให้อ่าสิบสามครับ ช่องที่หนึ่งครับน้องโปรดสิบสามโอเคหนึ่งสองสามเอา อ้าวหนึ่งวินาทีหนึ่งวินาที หนึ่งสองสาม โอ้หยุดแล้วครับหนึ่งวินาทีเหมือนกัน หนึ่งสองสาม หนึ่งวินาที
ไม่ได้
น้องโปรดฟังสัญญาณหนึ่งสองสาม หนึ่งวินาทีเหมือนกันพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้สูด
ศูนย์วินาทีด้วยซ้ำ
เอาใหม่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 
ให้หนึ่งวินาทีพอหนึ่งสองสาม นะพี่ปื้มครับขอหนึ่งครับหนึ่งสองสามอู้อู้อู้สองวินาที one two three อู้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 
ทำไมไม่ใส่น้ำ
อู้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 ห้าจุดแปดให้ห้าวินาทีครับ โอ้โห เย้
ห้าจุดสาม
รวมคะแนนไว้เลยครับ
ห้าจุดแปดหก ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดคะแนนคะแนนรวม
อ้าวทำไม หนูยังหนูยังไม่หมุนเลยหนูเหลืออีกอันนึง
รอบสุดท้ายของพี่ปื้มครับหนึ่งสองสามหุยหุยหุย หุยน้ำโปรเจมกดหยุดนะพี่ปื้มจะกดหยุดตัวเองนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
หก
หยุด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดวินาที เจ็ดวินาทีครับเกมลูกข่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสอง
สิบสองต่อยี่สิบวันนี้พี่ปื้มโดน ลบหัวใจ
สอง
อ่าหัวใจสองหัวใจเหลือศูนย์ต้องไปโดดสระน้ำถึงเวลาแล้วครับผู้เล่นหมายเลขสี่ห้าหกจะต้องทำโทษตัวเองโดยการโดดสระน้ำ
อยากเล่นด้วย
โอ้โหคุณก็อยากโดดด้วยเอ้าพอแล้วโดดกันเลย อ่า เลยครับโอ้โหผู้คุมพิงก็ใส่หน้ากากวงกลมแล้วครับอ้าวผู้เล่นเขาจะดำน้ำนะครับโอ้โหใส่สน็อกเกิลอย่างดีเลยครับ ดำได้ไหมครับน้ำน้อยมากครับตอนนี้น้ำไหลไม่ทันนะครับโอเคครับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับผู้คุมพิงกาดกับหมายเลขสี่ห้าหกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ